สวัสดีครับ กลับมาพบกับครูแว่นTechnofarmนะครับ ฟาร์มรู้ดีๆที่เรามีให้ในทุกทุกวันนะครับ อ่า มาดำเนินรายการมา อี พี สามสิบห้าละอ่าแบบดูแบบมีสตินะครับ วันนี้ตั้งใจทำมากนะครับ วันนี้ตั้งใจทำอะไรวะ เรามาละลายปุ๋ยกันไหม โดยที่ใช้เทคโนโลยีนะครับ ตามที่เราระบุไว้ว่าครูแว่นTechnofarm เราจะต้องทำอะไรสักอย่างอะให้มันน่าสนใจต้องมีการวัดค่าได้ ไม่ใช่แบบ มันเป็นอย่างนั้นแหละ ทำอย่างนี้แหละ ใช้เท่านั้นแหละ อย่าเถียงผู้ใหญ่นะ อ่า ไม่ได้เถียงครับ แต่อยากอธิบายให้ฟังได้ด้วยตัวเลขนะครับ โดยเรามีความเชื่อในเรื่องของเครื่องมือวัดนะ เรามาถึง อี พี ที่ สามสิบ กว่าแล้ว อย่างที่บอก อี พี สามสิบ ขึ้นไปมันก็จะเป็นเวิร์กช็อปซะเยอะนะครับ ส่วนทฤษฎีไปดูตั้ง อี พี หนึ่ง ยัน อี พี ยี่สิบ อี พี ยี่สิบ กว่านะครับ ก็จะใส่เข้าไป ตอนนี้ก็คือ สบายแล้ว เรารู้ทฤษฎีแล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะมาปฏิบัติกัน วันนี้เราจะมาทำอะไร วันนี้เราจะมาทำสารละลายครับ ทำปุ๋ยแล้วกัน อ่า เมื่อพืชเราเติบโตระยะหนึ่งแล้ว เราก็ต้องทำการให้ปุ๋ยครับ ปุ๋ยคืออาหาร จำไว้นะ ปุ๋ยคืออาหาร ปุ๋ยมีทั้งแบบอินทรีย์และอนินทรีย์นะครับ อินทรีย์สารก็คือ เอ่อ ซากพืช ที่ตาย นะครับ ซึ่งมันจะมีสารอาหารไม่เยอะหรอกนะครับ และปัจจุบันมนุษย์ก็คิดค้นสารเคมีขึ้นมา สารเคมีก็คือไอ หยิบเคมีอ่ะ เรา เรา เราแตก part ออกมาเนาะ ไอ สารที่เป็นอนินทรีย์ก็แยกออกมาเป็นอินทรีย์นะครับ ก็คือปุ๋ยสูตร สิบหก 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 ที่ผมจะนำมาใช้ในวันนี้ เอ็น พี เค สิบหก สิบหก ส่วน สิบหก ส่วน สิบหก ส่วนนะครับ ส่วนที่ เอ้ย สิบหก มันคืออะไรวะ ก็ไปย้อนดูเอานะครับ หลังๆผมอธิบายไปแล้ว อันนี้ก็จะเร็วๆนิดนึง นะ เพราะว่า โอ้วันนี้หนักมากเลย มีเพื่อนมาหา โอ้โห เต็มที่เลย <laughs> ตั้งแต่ช่วงบ่ายฮะ เต็มที่เลย ตึงๆเลย แต่งานก็ต้องทำอยู่ นะครับ ปุ๋ย เอ็น พี เค สิบหก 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 นะครับ ก็คือปุ๋ยสูตรเสมอที่เราเรียกกันนะครับ มันเป็นสูตรที่พืชต้องเอาไปใช้ในการบำรุงราก เอ้ย บำรุง บำรุงใบ บำรุงลำต้น บำรุง เอ่อ ผล อ่า สิบหก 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 ก็ลองดูนะครับ เราจะมาทำการละลายน้ำปุ๋ย แล้วเราก็มาลองวัดค่ากันดูว่า สิ่งที่เราทำมันคืออะไรวะ เราก็ต้องเตรียมภาชนะนะครับ คลิปผมมันจะวิ่งไปเรื่อยๆนะ คุณไม่ต้องสนใจ ฟังไปเรื่อยๆ เหมือนฟังรายการวิทยุนะครับ ก็จะเล่าให้ฟังว่า เฮ้ย เฮ้ย เราต้องมีการพัฒนาตัวเองนะ ต้องพัฒนาไปทางไหน ชื่อก็บอกอยู่แล้ว ครูแว่นTechnofarm ก็คือเทคโน เทคโนโลยี มันคือการใช้เทคโนโลยีในการมาจัดการกับฟาร์มของคุณนะครับ มันก็จะมีมากน้อยก็แทรกๆกันไป ผมก็จะทำไปทุกๆวันนะครับ ส่วนคนไหนที่รู้สึกว่าเทคโนโลยีมันต่ำว่ะ เราไปมอง output ไหม ลองไปเดินตลาดดูไหมว่าวันนี้ขายดีไหมป้า โดยไม่ต้องเอาอารักขาอะไรไปนะ มึงไปลองไปฟังความจริงดูว่าสถานการณ์ปัจจุบันมันเป็นยังไงนะ ไม่ต้องลาออกก็ได้ หาใครก็ได้ที่ทำงานได้ดีขึ้นน่ะ ทำให้เขามีความสุขมากกว่าไปนั่งดูรายงานน่ะ เออ ผมก็ไม่รู้นะ ผมก็ไม่เคยเป็น ผมพูดถึงเรื่องพืชนะ ลองลงไปดูว่า เฮ้ย เขาค้าขายดีไหม แต่ก่อนเป็นยังไง หลังจากที่ผมเข้ามาบริหารเนี่ย อืม มันเป็นยังไง มันดีขึ้นไหม ถ้ามันไม่ดีขึ้น ถ้า ถ้ากูเป็นมึงอ่ะ กูจะเรียกคนมาแก้ปัญหา อืม เพราะว่าที่กูมีได้วันนี้ ก็เพราะพวกคนผู้คนพวกนี้แหละ เขาเลือกมึงมา ไม่รู้ว่าจะเลือกมาแบบไหนอะนะ หรือเขาจะไม่ได้เลือกมึงก็ตาม มันก็มีกฎของเขาอะ แต่ถ้าดำเนินธุรกิจไปสักพักแล้ว ดำเนินกิจการบริหารไปสักพัก แล้วดูมันไม่ work อะ แล้วมีคนเขามาบอกอย่างเงี้ย กูอายลูกอายเมีย เออ มันน่าอายนะ จริง แล้วเป็นผมแล้วผมไปแล้ว ผมหาคนใหม่ก็ได้ ถ้าคุณรักชาติพอนะ เออ ผมรักชาติโดยวิธีการปลูกต้นไม้แล้วกัน กูไม่รู้จะทำยังไงอ่ะ พลังกูก็ไม่มีอ่ะ กูไม่ใช่ไอรอนแมนเว้ย เออ กูไม่ใช่กัปตันด้วย กูทำได้อย่างเดียวคือปลูกต้นไม้แล้วกัน เราจะได้มีอากาศดีๆใช้เนาะ ส่วนคนอื่นเขามีหน้าที่เป็นอะไรก็ขอทำตามหน้าที่ตัวเองอ่ะ เออ ลองดู ถ้ามองฟ้าแล้วมันไกลมาก มองตีนแล้วกัน ลองดูดินที่มึงเหยียบอ่ะ นั่นแหละ แล้วมึงจะได้คิดถึงพวกกูอ่ะ ว่ามึงเหยียบอะไรอยู่ ตรงนั้นเองนะครับ วันนี้มาไกลนะ <laughs> มีถ้วยแล้ว ไอ้ถ้วยนี่มันก็ไม่ได้สวยอะไรนะ ผมแค่ทำขี้เกียจ มันมีดินอยู่ข้างในนิดๆหน่อยๆ ผมไม่ได้เอาออกเลย ผมปล่อยอย่างนี้เลย คนขี้เกียจทำอย่างนี้นะครับ มีน้ำ เอาน้ำยังไง ก็เปิด เปิดเอาไว้ในถังปั่นนะ เออ มันมีน้ำเกินอยู่หน่อยเดี๋ยวไม่ได้เดนทิ้งก็เก็บเอาไว้ ก็เอามาใช้ครับ ไอ้น้ำที่ผมมาเนี่ย ต้องวัดค่าก่อนถูกไหม แต่วันนี้เราเราไม่ได้ลงลึกเรื่องสารละลายนะ ผมแค่บอกว่าผมจะทำแบบง่ายๆให้ฟัง หยิบเครื่องวัด EC ครับ จำเป็นต้องใช้ คนไม่มีไม่เป็นไรครับ ผมทำให้ดูเฉยๆ หยิบปุ๋ยมาครับ ปุ๋ยก็ตัดถุงมา หยิบมาเลยสักกำหนึ่งกำเล็กๆอ่ะโยนลงไปปุ๊บ ไอ้แก้วเนี่ย ปริมาตรมันประมาณหนึ่งลิตรเนาะเราไม่คุยเรื่องปริมาตรนะวันนี้เราเราตัดทิ้งเลยเราตัดเอาไว้ให้มันง่ายๆที่สุดใน part ง่ายๆเลยทั้งกับเราเราเราผ่านเรื่องเรื่องที่แบบคำนวณอะไรมาวันนี้ผมจะไม่คำนวณใดๆทั้งสิ้นนะครับเอาง่ายๆ แล้วเรามาดูผลลัพธ์กันกำไปเลยกำหนึ่งผมยังไม่รู้เลยว่าเท่าไหร่อ่ะ กำไปเลยง่ายๆครับใส่ลงไปฮะปุ๋ยสิบหก สิบหก สิบหก ใส่ปุ๊บเราหยิบเครื่องวัด EC มาก่อน นะครับ set zero แล้วว่าโอเคศูนย์ไมโครซีเมนต่อซินต่อเซนติเมตร เอ่อหลังจากนี้มันจะเข้มข้นกว่านี้มากนะครับผมฟังผมพูดนะผมอาจจะไม่ได้คีย์อะไรเยอะแยะฟังที่ผมพูดนะฟังผ่านหูเลยนะเพราะผมแม่งก็ไม่ไหวแล้ว <laughs> อุณหภูมิ ยี่สิบแปดจุดแปด นะ ผมวัดลงในน้ำน้ำนี่คือมาจากการประปานะครับสามร้อยสิบเก้าไมโคร ซีเมนต่อเซนติเมตรฟังผมนะเครื่องนี้มันแปลงค่าได้อัตโนมัตินะฟังผมอย่างเดียว สามร้อยสิบเก้าออกมาสามร้อยสิบเก้าแล้วกันผมเอาหน่วยที่สามร้อยสิบเก้า โอเค ผมก็ใส่น้ำลงไปตุ้มแล้วก็ทำการละลายมันครับ ละลายก็คือหาอะไรมาคนให้พื้นผิวสัมผัสมันกลิ้งกลิ้งกลิ้งไปมันก็จะละลายกับน้ำสามร้อยสิบเก้าไมโครซีเมนต่อเซนติเมตรนะครับ โอเคสารละลายนะ โอเคเอาเอาเอากรรไกรเนี่ยหยิบใกล้มือสุดก็คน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 มันไปครับผมใช้เวลาคนประมาณสามสิบวินาทีหลังจากนั้นผมทำการวัดค่ามันออกมาที่ สิบเอ็ดจุดสามศูนย์ มิลลิ ไมโครซีเมน เอาใหม่นะผมจะแปลงค่าไปเป็นฐานเดิมนะมันคือ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อย ไมโครซีเมน โอเคไหมครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน สามร้อย ไมโครซีเมน อืม สิบเอ็ดจุดสาม ไม่ใช่ ผมแปลผิด เอาใหม่นะ มันคือหนึ่งร้อยเอ้ยหนึ่งร้อยสิบสาม ไมโครซีเมน เมื่อกี้สามร้อยขึ้นเป็น หนึ่ง หนึ่งร้อย หนึ่งพันสามร้อยไมโครซีเมน โอเคไหมอ่าไอ้พูดผิดไม่เท่าไหร่นะย้ำอีกครั้งหนึ่งนะ ศูนย์ตัวที่หนึ่งศูนย์ตัวที่สองศูนย์ตัวที่สาม โอเค ผิดหมดเลยนี่หว่า <laughs> บอกแล้วอย่ามาคุยตอนเมาดิ ต้องใช้เครื่องคิดเลขเว้ย อ่า ออกมาแล้ว หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อย ไมโครซีเมน โอเคไหมครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อย ไมโครซีเมน สารละลายที่เราละลายมาเมื่อกี้ สามสิบ วินาทีในการคนเนี่ย ฟังไปเรื่อยๆนะ เออ สนุกสนุกกัน อย่าไปซีเรียสอะไรกับผมมากนะครับ สารละลายที่ใช้งานได้จริงๆในส่วนของไฮโดรโปนิกส์นะครับ ก็คือ สอง เอ่อ สองพัน ไมโครซีเมน แต่ตอนนี้มันเป็น หนึ่งหมื่น กว่า ก็คือเกินไปประมาณ หก เท่าครับ หก เท่าของส่วนที่มันควรจะต้องทำได้ สองส่วนที่มันควรจะต้องใช้งานอ่ะ ไอ้ที่เสียงแป๊บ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 คือเครื่องคิดเลขนะ อืม โอเคไหม หาร ชั่วออกมา สิบสอง คือ หก เท่าครับ เกินจากที่พืชจะรับได้ มันคือความเข้มข้นที่สูงมากนะครับ ไอ้ตัวเลขอะไรคุณไม่ต้องสนใจนะ ฟังผมต้นสุดท้ายอย่างเดียวนะครับ เพราะว่าโหวันนี้คิดเลขเยอะมากเลยนี่นั่นโน่นนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะฮะ ที่คิดออกมาคือ สิบ ประมาณ สิบสอง นะครับ อืม ประมาณ สิบสอง ใช้จริงคือ สอง ปัญหาต่อมาคืออะไร มันใช้ไม่ได้ มันเข้มข้นเกินไป ทีนี้ทำให้เรารู้ว่า เฮ้ย ไอ้ปุ๋ยในมือที่เรากำกำโยนโยนไปเนี่ย ที่เขาโปรยลงไปในแปลงเนี่ย เขาโปรยลงไปนะ แต่มันยังไม่ มันจะค่อยๆละลาย โดยการใช้น้ำค่อยๆชะมันลงไป แต่ว่าเราออกมาละลายเลยให้เป็นสารละลาย อันนี้ยังไม่สุดนะครับ เดี๋ยวผมจะลองทิ้งให้มันสัก ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เรามาวัดดูว่าค่ามันจะขึ้นไปมากกว่านี้อีกไหม แล้วหลังจากนั้นเราก็จะทิ้งไว้สัก สี่สิบแปด ชั่วโมงประมาณ สอง วัน แล้วเราค่อยเอามันมาละลายนะครับ สำหรับคนที่ใจเย็นๆ ใจร่มๆ นะ แล้วเราก็จะได้รู้ว่า เฮ้ย ถ้าเรากำมาประมาณกำมือนึงเนี่ย ความความเข้มข้นประมาณนี้เราต้องละลายกับน้ำกี่ลิตรวะ มันถึงจะได้ความเข้มข้นที่พืชเอาไปใช้ได้นะครับ ความเข้มข้นที่พืชเอาไปใช้ได้ ผมมองกันอยู่ที่ หนึ่งพัน ไมโครซีเมนนะครับ หรือประมาณ หนึ่ง ก็คือถ้ามองตอนนี้ก็คือ สิบเอ็ดจุดหนึ่งสาม ต้องลดมันลงมา สิบ เท่า หรือใส่น้ำเพิ่มเข้าไป สิบ ลิตรกว่าๆนะครับ มันถึงจะเป็นสารละลายที่เอาไปใช้ได้นะ ให้มันต่ำกว่า หนึ่งพัน ไมโครซีเมนเข้าไว้ แล้วเราค่อยๆเติมให้พืชเรา โอเคไหม นี่คือการดูจากตัวเลขเพื่อคำนวณหาวิธีที่จะต้องจัดการกับมัน ตอนนี้ถ้ามองจากตัวเลขเลยคือ สิบเอ็ดจุดสาม เราอยากให้มันเหลือหนึ่งอ่ะ โอเคไหม เราอยากให้มันเหลือหนึ่ง เราก็ต้องเติมน้ำเข้าไปประมาณ สิบ เท่าถูกไหม ไอ้น้ำที่เราใส่ประมาณหนึ่งลิตรเราก็ต้องเติมไปอีกประมาณสักสิบลิตรคิดง่ายๆ logic ง่ายๆไม่ต้องตัดลบบวกลบ ศูนย์จุดเก้า อะไรตัดทิ้งง่ายๆแค่นั้นเองครับไอ้เครื่องนี้ผมไม่ได้มีขายนะผมแค่มาบอกว่าผมซื้อเข้ามาแล้วแหละว่ามาอธิบายให้ฟังในเชิงที่มันเป็นเทคโนโลยีว่าเฮ้ยไอ้น้ำที่เห็นนั่นมันคืออะไรวะน้ำประปามันคือมันคือสามร้อยหรือสามร้อยถ้าเป็นหน่วยหน่วยหน่วยของมิลลิมันคือ ศูนย์จุดสาม อ่ะโอเคป่ะโป๊ะออกมามันคือ ศูนย์จุดสาม ครับ ศูนย์จุดสาม มิลลิที่เราใช้จริงๆคือหนึ่งกว่าหนึ่งถึงสองมันแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เองแต่ตอนนี้มันโอเวอร์แล้วเราก็ต้องมีการทำการละลายสารละลายให้มันเจือจางลงก็เติมน้ำเข้าไปครับประมาณนั้นน้ำที่ดีกว่าน้ำประปามีไหมพี่ที่มันแบบ EC ไม่ขึ้นเลยน้ำกลั่นไงเออน้ำกลั่นไงมันไม่มีสารละลายเลยเลยมันคือประมาณเกือบศูนย์เดี๋ยววันหลังว่าเอาน้ำกลั่นมามาทำให้ดูหรือเอาวิธีผลิตน้ำกลั่นไหมอืมเพราะมันครูแว่นTechnofarm อยู่แล้วไงอ่านี่ติดเอาไว้เดี๋ยวทำให้ดูว่าน้ำกลั่นไปซื้อเขาขวดสิบบาททำเองได้ไหมได้เดี๋ยวทำให้ดูนะครับแล้วเรามาดูว่าค่า EC มันจะเท่าไหร่วะอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเราจะได้รู้ว่าเฮ้ยถ้าเราจะทำไม่ว่าจะเป็นเกษตรอินทรีย์เกษตรอนินทรีย์เกษตรผสมผสานผมชอบผสมผสานมากกว่านะไม่รังเกียจที่มันจะเป็นอนินทรีย์เป็นเคมีไม่หรอกเราไม่ได้ใช้เยอะขนาดนั้นนะแล้วแล้วทุกๆวันเนี่ยถามว่าตื่นเช้ามาเนี่ยเคมีไหมยาสระผมเคมีไหมยาสีฟันเคมีไหมเราอยู่กับมันมานานแล้วเคยมีใครแปรงฟันแล้วตายหาไหมสระผมแล้วตายมีไหมไม่มีโดนรถชนตายสัตว์ตายเพราะฟิสิกส์ไม่ตายเพราะเคมีโอเคไหมแรงกระทบ A ชน B ด้วยความเร็วค่าหนึ่งตายข้ามถนนไม่ดูข้ามถนนดูแล้วคนขับไม่ดูข้ามถนนไม่ดูคนขับก็ไม่ดูตายเพราะฟิสิกส์ตายเพราะเคมีไม่เท่าไหร่โอเคไหมเออมันเป็นอย่างนั้นครับคลิปนี้ก็สนุกสนุกนะอย่าไปซีเรียสอะไรมากผมแค่ทำให้ดูแล้วก็วันนี้แบบคิดเลขเยอะมากโอ้โหมึนตัวนี้ตัวเลขแบบเยอะมากเลยฮะผมต้องพึ่งเครื่องคิดเลขละหัวไม่ได้ใบไม่ได้ไวขนาดนั้นผมไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะโอเคไหมก็ต้องใช้เครื่องคิดเลขมาช่วยกันเพื่อพิสูจน์ทฤษฎีบางอย่างเพื่อให้มันตอบโจทย์เพื่อนๆนะครับนี่คือวิธีการนำปุ๋ยเคมีมาละลายง่ายๆโง่ๆแล้วก็มีแค่เครื่องวัดค่าแล้วก็มาอธิบายและก็เล่าให้ฟังนะครับแล้วหลังจากนี้ก็เดี๋ยวเราค่อยมาทำตามกันวันนี้แค่นี้ก่อนครับเหนื่อยมากขอบคุณครับ